ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนนะครับเกี่ยวกับการคูณและ การหารเลขยกกำลังนะครับสำหรับวันนี้จะนำเสนอในส่วนของการคูณนะครับเลขยกกำลังก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับมาสังเกตนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับผม ผลคูณของ2ยกกำลัง3กับ2ยกกำลัง2นะครับ ก็จะเขียนออกมานะครับอันนี้คือ นี้ เริ่มแรกเลย2ยกกำลัง3นะครับเราถึงได้2คูณกัน3ตัวนะครับอันนี้คือ2ยกกำลัง3นะครับแล้วก็คูณอยู่กับ2ยกกำลัง2นั่นก็คือ2คูณกัน2ตัวนะครับ งั้นเวลาเราเอาวงเล็บออกนะครับผมเราจะได้2นะครับที่มีจำนวนอยู่5ตัวนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเขียนนะครับ2ที่คูณกันนะครับจำนวน5ตัวเนี่ยในรูปของเลขยกกำลัง เราก็จะได้2ยกกำลัง5นะครับนั่นแสดงว่านะครับ2ยกกำลัง3คูณกับ2ยกกำลัง2ก็จะเท่ากับ2ยกกำลัง5นะครับผม มาดูตัวอย่างที่2นะครับผม ผลคูณของ 0.3 ยกกำลัง3กับ 0.3 นะครับแน่นอนครับ 0.3 ยกกำลัง3นะครับเรา เขียนออกมาได้เป็น 0.3 คูณ กัน3ตัวนะครับผมแล้วก็คูณอยู่กับ 0.3 ตัวนี้นะครับผม เราเอาวงเล็บออกนะครับเราจะได้ 0.3 จำนวน4ตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า 0.3 ยกกำลัง3คูณ 0.3 ยกกำลัง3เท่ากับ 0.3 ยกกำลัง4นะครับ นะครับผม ต่อมานะครับผลคูณของ a ยกกำลัง2คูณกับ a ยกกำลัง6นะครับแน่นอนนะครับผลคูณนะครับ a ยกกำลัง2นะครับเราเขียนได้เป็น a คูณกัน2ตัวนะครับแล้วก็คูณอยู่กับ a ยกกำลัง6ก็คือ a คูณกัน6ตัวนะครับผม เวลาเราเอาวงเล็บออกนะครับเราก็จะได้จำนวน a นะครับที่คูณกันอยู่8ตัวนะครับผมซึ่งการที่จำนวนเดียวกันนะครับคูณกันเราสามารถเขียนในรูปของเลขยกกำลังได้นะครับก็คือ a ยกกำลัง8นะครับผม จากตัวอย่างนะครับ เราจะสรุปได้ว่านะครับผม เมื่อ a แทนจำนวนใดๆนะครับ m และ n เป็น นะครับจำนวนเต็มบวกนะครับผมเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ a และ m เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับผมเราจะได้ว่า A ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n นะครับ จะได้เท่ากับ a ยกกำลังนะครับ m บวก n นะครับ ก็คือเราเอาเลขชี้กำลังนะครับ มาบวกกันนะครับผมนะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับ เมื่อนะครับฐานเหมือนกันนะครับผม ฐานเหมือนกันตัวนี้คือฐานนะครับ เหมือนกันนะครับ เราจะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ เราเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คือเป็นสมบัติของ เลขยกกำลังนะครับผม ในกรณีที่ เลขยกกำลังคูณกันนะครับ โดยที่มีฐานเหมือนกันนะครับผม เราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับผม มาดูตัวอย่างเลยนะครับ ให้เราเขียนจงเขียนผลคูณนะครับ ของ 5 ยกกำลัง2คูณกับ 5 ยกกำลัง4นะครับ ในรูปของเลขยกกำลังนะครับ เราก็จะได้ว่า 5 ยกกำลัง2คูณกับ 5 ยกกำลัง4เท่ากับ 5 นะครับ ยกกำลัง2นะครับ บวกกับ4นะครับ เราก็ได้เป็น 5 ยกกำลัง6นะครับผม โอเคไหมครับ ข้อต่อมานะครับ เราจะได้ว่านะครับ ข้อต่อมานะครับ จงเขียนผลคูณ ของลบ4ทั้งหมดยกกำลัง3คูณกับ ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ในรูปเลขยกกำลังนะครับ เราก็จะได้วิธีทำนะครับ ได้ว่าลบ4ยกกำลังทั้งหมดยกกำลัง3คูณกับลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ เท่ากับ ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง3บวก2นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ลบ4นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง5นะครับผม เราก็ได้คำตอบตัวนี้ออกมาเป็นลบ4ทั้งหมดยกกำลัง5นะครับผม ต่อมานะครับจงเขียนผลคูณนะครับของ a ยกกำลัง3นะครับ กับ y ยกกำลัง2คูณกับ a ยกกำลัง2แล้วก็ y ในรูปของเลขยกกำลัง แน่นอนถ้าเมื่อไหร่นะครับ สังเกต ตัวแปรนะครับ เขียนติดกันในนี้แสดงว่าเป็นลักษณะของการคูณกันนะครับผมถ้าเป็นตัวแปรนะครับ เขียนติดกันแบบนี้นะครับ ก็คือ การคูณนะครับ เราก็จะได้ว่า a ยกกำลัง3 y ยกกำลัง2คูณกับ a ยกกำลัง2 y เท่ากับ a นะครับ ยกกำลัง3คูณกับ y ยกกำลัง2คูณกับ a ยกกำลัง2คูณกับ y นะครับผม บรรทัดนี้นะครับเขา เอาตัวนะครับ แปรที่เหมือนกันเขียน ติดกันนะครับผมก็จะได้เป็น a ยกกำลัง3คูณ a ยกกำลัง2คูณกับ y กำลัง2คูณกับ y นะครับเราก็จะได้ว่านะครับ a ยกกำลัง3บวก2คูณกับ y ยกกำลัง2บวก1นะครับเพราะนั้นคำตอบของเราก็จะได้เป็น a ยกกำลัง5นะครับ แล้วก็ y ยกกำลัง3นะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ต่อมานะครับเราลองมาฝึกทำนะครับฝึกทำไปพร้อมๆกันนะครับผม จงเขียนจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับในรูปของเลขยกกำลังนะครับผม ข้อ1นะครับ7ยกกำลัง8คูณกับ7ยกกำลัง6นะครับ เราก็จะได้ว่า นะครับ7ยกกำลัง8คูณกับ7ยกกำลัง6เท่ากับอะไรครับเท่ากับ7นะเอาฐานมานะครับแล้วก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับเราก็จะได้เท่ากับ7ยกกำลังเท่าไหร่ครับ8บวก16ได้14นะครับผม ต่อมานะครับข้อ2นะครับ ลบ11ทั้งหมดยกกำลัง5นะครับคูณกับลบ11ทั้งหมดยกกำลัง4นะครับเราก็จะได้นะครับ ลบ11นะครับ ยกกำลังทั้งหมดยกกำลัง5นะครับคูณกับ ลบ11นะครับทั้งหมดยกกำลัง4นะครับได้เท่ากับ ลบ นะครับ11นะครับทั้งหมดยกกำลัง5บวก4นะครับก็ได้เท่ากับ ลบ11นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง9นะครับผม โอเคนะครับทันนะครับ ต่อไปข้อ3นะครับ ก็จะได้3ยกกำลัง11คูณอยู่กับ3ยกกำลัง8คูณอยู่กับ3ยกกำลัง12นะครับก็จะได้เท่ากับ ฐานเหมือนกันนะครับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับแล้วก็ฐานคือ3นะครับแล้วเลขชี้กำลังมี11บวก8บวก12นะครับ11บวก8บวก12ได้เท่าไหร่ครับ ฐานเหมือนเดิมคือ3นะครับ12บวก8ได้20 20บวก11ได้31นะครับผมก็จะได้เป็น3ยกกำลัง31นะครับ ต่อมาข้อ4นะครับ13คูณ13ยกกำลัง20นะครับ13คูณกับ13ยกกำลัง20นะครับ เท่ากับอะไรนะครับ ฐานเป็น13เขียนมาเลขชี้กำลังตัวแรกเลขชี้กำลังตัวนี้ ไม่เขียนแสดงว่าเป็น1นะครับผมก็จะได้เป็น 1บวกกับ 20 นะครับผมเราก็จะได้ 13 นะครับยกกำลัง 21 นะครับผม โอเคนะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายใช่ไหมครับผมโอเค ต่อมาข้อ 5 นะครับ ก็จะได้ว่านะครับ ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 15 นะครับคูณกับลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 10 คูณกับลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 3 นะครับได้เท่ากับลบ2นะครับทั้งหมดนะครับยกกำลัง 15 บวก 10 บวก 3 นะครับได้เท่ากับอะไรครับ ได้ลบ2ทั้งหมดยกกำลังอะไรครับ15บวก10บวก3นะครับ ได้เท่ากับ 28 นะครับเราก็จะได้นะครับลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 28 นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 นะครับผม ให้นักเรียนไปฝึกทำนะครับผม รวมถึงข้อ 9 ข้อ 10 ด้วยนะครับผมง่ายๆนะครับ เดี๋ยวข้อ 9 ครูทำให้ดูนะครับเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เราก็จะได้อะไรครับ ลบ a นะครับทั้งหมดยกกำลัง 5 นะครับ คูณกับนะครับลบ a ทั้งหมดยกกำลัง 9 นะครับคูณกับ ลบ a ทั้งหมดยกกำลัง 7 นะครับ เราจะได้เท่ากับอะไรครับ ลบ a นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง 5 บวก 9 บวก 7 นะครับได้เท่าไหร่ครับ ได้เป็นลบ a นะครับลบ a 5บวก9บวก7ได้เท่าไหร่ครับ5บวก9เป็น 14 14บวก7เป็น 21 นะครับผม ได้เป็น ลบ a ทั้งหมดยกกำลัง 21 นะครับผม นะครับผมข้อที่เหลือให้นักเรียนไปฝึกทำนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ